สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมมาส่องนะครับ เป็นตะกรุดโทนนะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะนี่นะครับเนาะ เอกลักษณ์ท่านนะครับลายเกลียวครับนี่นะครับ นี่ ลายเกลียวนะครับ แล้วก็ดูโลหะนะครับนี่ นะครับ นะครับดูโลหะเก่าๆนะครับเนาะ ถึงยุคท่านนะครับเนาะ เพราะหลวงพ่อสุดท่านท่านมรณภาพปี สองห้าสองหกนะครับนี่ นะครับดู ก็นะครับยุคเดียวกับนะครับเนาะ หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อทบนะครับยุคปลายนะครับ นี่ดูความเก่าของโลหะนะครับนี่ ถึงยุคท่านนะครับสองหกนะครับเนาะ แล้วก็นะครับเนาะธรรมดาครับนะครับเชือกท่านก็จะเป็นนะครับนะปอแก้วนะครับเนาะนะครับปอแก้วไนล่อนนะครับจะเป็นยุคของท่านหมดเลยนะ นะครับเห็นไหมครับไอ พวกร้อยแปดนะครับที่เป็นเชือกเขียวอะนะครับเป็นไนล่อนเขียวนะครับเนาะเป็นยุคท่านนะครับเนาะ นะครับก็ถึงยุคท่านนะครับเนาะ ดูนะครับเนาะ ดอกนี้นะครับเนาะนี่นะครับ เจ้าของเก่านะครับเขาเอาไปลงรักนะครับเนาะนี่นะแต่เป็นรักสมัยใหม่นี่นะครับเนาะ นะไปลงรักปิดทองนะนะเพิ่มความขลังนะครับเนี่ย แต่เป็นรักสมัยใหม่ครับนะครับ นี่นะครับ เป็นรักสมัยใหม่เป็นรักแบบไม่ใช่รักแดงเหมือนยุคเก่านะครับเนาะก็ตรงยุคท่านนะครับเนาะรักพวกนี้นะครับเนาะนะครับ ถ้าเปรียบนะครับถ้าเปรียบเป็นพระนะครับถ้าเปรียบเป็นยุคก็ถ้าเปรียบเป็นยุคเนาะนะครับก็จะเหมือนวัดสะพานสูงอะนะครับจะเปรียบ เป็นหลวงปู่ทองสุขเนาะนะครับจะเป็นรักดำ นะเป็นรักสมัยใหม่นะครับเนาะนี่นะครับก็คือยุคท้ายๆนะครับเนาะ นะครับถ้าเป็นวัดกลางบางแก้วก็หลวงปู่เจือนะครับเนี่ยจะเป็นรักดำนะครับ ไม่มีเหลือบแดงไม่มีเหลือบน้ำตาลนะครับจะเป็นรักดำนะครับนี่นะครับ ก็คือเขานะครับเนาะ เขาหวงแหนครับนะครับ เขาออกเขาก็เอาไปจุ่มนะครับเนาะไปจุ่มเสร็จแล้วก็ปิดทองนะครับเนาะ นะครับเหมือนไอ้เทศกาลสงกรานต์นะเนาะนะครับที่เทศกาลสงกรานต์ที่เราส่งน้ำพระเนาะนะครับ เราก็จะมีน้ำอบเนาะพี่นะครับทำความสะอาดเสร็จก็จะมีน้ำอบแล้วก็มีแผ่นทองนะนะครับ นะครับจะมีแผ่นทองเนาะนะครับเอามาแปะนะครับ ของในสิ่งพระที่เรา เคารพนับถือนะครับเนาะมันก็เป็นนะครับเนาะ นี่ มันเป็นความเชื่อแล้วกันเนาะไม่มีนะมันเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับในเรื่องปิดทองนะครับเนี่ยนะครับ เหมือนเราเคารพอะไรแต่อยากให้ดูรักนะครับนี่ นะครับรักนะครับแต่เป็นรักยุคใหม่นะครับ จะปะ มันจะดำล้วนครับนะครับมันจะไม่มีเหลือบแดงเหลือบน้ำตาลนะครับแบบรักยุคเก่านะครับ นะครับแต่รักแท้นะครับเห็นไหมครับ มันนะครับผมนะ นี่นะก็ดูนะครับเนาะ โลหะนี่นะ นี่นะครับ นะครับ ผมเน้นย้ำเสมอนะนะครับเนาะเก่าถึงยุคครับพี่นะครับนะครับเล่นให้เก่าถึงยุค นะครับเนาะมัน นะครับ มันเข้าใจง่ายๆเนาะนะครับเก่าถึงยุคบางคนไม่เข้าใจว่าไอ้เก่าถึงยุคคือยังไงเนาะนะครับ บางทีเนาะนะบางทีเนาะนะครับเนาะ พ่อแม่เราเนาะนะครับพ่อแม่เราเนาะนะครับก็จะเอาของนะครับ ตาทวดยายทวดเนาะนะครับ ก็จะเป็นอ่าตลับเชี่ยนหมากเนาะนะครับครกตำหมาก อะไรอย่างนี้นะครับเนาะเงินนะครับเนาะเงิน เงินรู สตางค์รูแบงค์บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอามาให้เราดูเนาะนะครับ นะครับว่าเฮ้ยนะครับ นี่นะของยายทวดตาทวดเรานะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเราเข้าใจได้ถูกไหมครับอันนั้นมันคือของที่ถึงยุคเขาครับนะมันตรงยุคเขาครับ นะครับถ้าสมมุติอ่าพ่อแม่เรามาเอ้ยนะครับเนาะยายทวดเนี่ยมีแพ็คลิงก์โฟนลิงก์นะเว้ยนะนี่ของยายทวดตาทวดนะครับนะมี iPhone สิบห้านะเว้ยนะ คุณจะเอ๊ะไหมครับ คุณจะรู้สึกเอ๊ะไหมครับ นะครับว่านะครับว่านะครับ มันเป็นของที่นะครับ มันเป็นของที่ ตรงยุคท่านไหม ถูกไหมครับ ไม่ใช่สักแต่เชื่อว่าอ๋อกูต้องเชื่อเขาเป็นพ่อแม่กูเขาบอกกูกูต้องเชื่อ นะครับ พ่อแม่เชื่อได้จริงครับนะครับแต่เขาอาจจะลองภูมิเรา เขาอาจจะลองภูมิลูกว่ามีความรู้ไหมเป็นคนช่างสังเกตไหม ถูกไหมครับครูบาอาจารย์เขาอาจจะถามเขาอาจจะลองภูมิ มีภูมิรู้มีความน่าสังเกตมีอะไรไหม นะครับถูกไหมครับ เออนะครับ มันจะเป็นเท่านี้เองนะครับนะความนะครับเนาะ ตรงยุคเนาะนะพี่นะตรงยุคนะครับเก่าถึงยุคนะครับที่ผมพยายามพูดตลอดนะพี่นะธรรมชาติความเก่า นะครับผมนะก็ดูนะนะครับ อ่านะครับนะ ก็ของท่านเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเนี่ยจะเป็นลายเกลียวครับนะครับนะนี่นะครับก็จะเป็นปอแก้วนะครับนี่นะครับเป็นลายเกลียวนะครับ นี่ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเชือกดำเชือกเหลืองมีหมดอะไรนะครับ นะเห็นไหมครับ จะเป็นลายเกลียวนะครับเนาะ นี่ นี่เชือกเขียวก็มีนะครับผมนะ ก็จะเป็นลายถักท่านนะครับนี่นะ จะเป็นลายเกลียวนะครับนี่เห็นไหมครับนะลายเกลียวนะครับ ของหลวงพ่อสุดเห็นไหมครับนะลายเกลียวเนาะนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็นะครับเนาะลายเกลียวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยพี่นะ ตรงท้องช่องนะครับตรงช่องช่องลายเกลียวเนี่ยนะครับเห็นไหมครับก็จะมีการเห็นนะครับเนาะนี่ถักเชือกห่างๆนี่นะพี่นะเป็นเอกลักษณ์ท่านนะเห็นไหมครับนะ เห็นไหมครับตรงที่ช่องลายเกลียวก็จะมีห่างๆนะครับผมนะ นี่เห็นไหมครับ นี่ นะครับเป็นเอกลักษณ์ท่านนะครับของหลวงพ่อสุดนะวัดกาหลงเนาะนะครับ เป็น ของคนถักนะเห็นไหมครับ นะ นี่นะครับเนาะ <laughs> มันก็ ประมาณนี้นะไม่มีอะไรนะครับ เนาะนะครับ วงการเนาะนะครับแล้วทุกวันนี้นะครับนะพูดคุยกันนิดนึงนะครับวงการพระนะครับแล้วก็โอ้โหนะครับนะโอ้โหวุ่นวายน่าดูนะครับนะตั้งแต่เรื่องนะครับ มาตั้งแต่เรื่องเหรียญทองคำเนาะนะครับก็มีการโอ้โหฟ้องลงฟ้องร้องกันนะครับเนาะ ก็มีการฟ้องลงฟ้องร้องกันนะครับนะทางนะครับเนาะ ก็มีทางรัชดาเนาะนะครับเนาะทางเฮียทางรัชดานะครับก็จะมาทำคลิปลง YouTube เนาะ นะครับก็ให้เวลาสิบห้าวันไอเหรียญทองคำยังไม่จบนะพี่นะ ว่าจะฟ้องจะอะไรเนี่ยแบบหลอกลวงประชาชนอะไรก็นะครับก็ถ้าไม่ขอโทษทางสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมาไปอย่างนี้ละ นะครับผมนะ เราก็นะครับนะครับ เราก็ได้แต่รับชมเนาะนะครับรับชมแล้วก็พูดคุยกันนะครับนะว่านะครับ เรื่องมันจะเป็นยังไงเนาะ นะครับเพราะความจริงนะครับเนาะความจริงมันก็คือความจริงนะครับเนาะพระแท้ก็คือพระแท้พระเก๊ก็คือพระเก๊อันนี้คือนะครับยืนบนหลักความจริง นะครับผมนะ ก็นะครับเล่นพระเหมือนกันครับนะครับเล่นพระเหมือนกันเนาะนะครับมันมันมันพูดคุยกันได้ครับนะครับว่านะครับแท้แท้เพราะอะไรนะครับนะ ก็แค่บอกให้เขาเข้าใจอ่ะ ถูกไหมครับนะบอกให้เขาเข้าใจเนาะนะครับเออเขาเอออกับเรามันก็โอเคละ นะครับมันก็คือเนาะนะครับพูดถึงตัวนะครับพูดถึงไอ้พูดถึงตัวพระคุยกันที่ตัวพระ นะครับเนาะ ไม่ใช่แบบนะครับบางทีเนาะนะบางทีผมเหมือนมันแบบนะครับ มันออกนอกกรอบอ่ะมันไม่เกี่ยวกับตัวพระนะครับนะครับ แท้เพราะอะไรอ๋อแท้เพราะขายได้ นะครับแท้เพราะขายได้ผมว่ามันไม่ได้มี ประโยชน์อะไรกับการเรียนรู้นะครับมันเหมือนคำพูดเอาไว้ขิงกันนะครับมึงเล่นแบบกูกูขายได้กูรวยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับเออนะครับแล้วไอ้คนรวยสมัยก่อนนะครับ ที่ว่านะครับรวยรวยกันทุกวันนี้เห็นไหมครับก็มายอมรับกันนะครับเป็นหนี้ห้าร้อยล้านเจ็ดร้อยล้านสามสามร้อยล้านมั้ง นะครับใช้ไปแล้วเหลือห้าร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ รวยก็เป็นหนี้ได้ครับพี่นะครับ ก็วัดเป็นหนี้ได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็นะครับเนาะแล้วก็นะครับเนาะนะครับ ไอ้นะครับเนาะไอ้คนบางคนเนาะนะครับติ่งนะครับเอาเรียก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 ว่าติ่งแล้วกันนะครับติ่งนะครับเนาะก็นะครับ ก็พูดว่านะครับเนาะว่า เฮ้ยนะครับหนี้เขาแค่ สามร้อยล้านห้าร้อยล้านเจ็ดร้อยล้านนะครับเนาะนะครับ สินทรัพย์หมายถึงว่าไอ้ทรัพย์สินเขาอะพระเขาเต็มบ้าน นะครับพระเขาเต็มบ้านเขาขายหมดนะครับเขาก็ใช้หนี้หมดนะครับเนาะนะครับ คุณพูด ถึงหลักความเป็นจริงนะนะครับเซียนพระขายพระราคาแพงได้เพราะอะไรครับ นะครับ เพราะความน่าเชื่อถือ ผมพูดถูกไหม นะครับนะ ความน่าเชื่อถือครับนะขับเบนซ์ขับสปอร์ตขับ ซุปเปอร์คาร์มีบ้านหลังใหญ่บ้านมีชีวิตดี ถูกไหมครับ คนถึงกล้าซื้อพระเพราะพระมีปัญหาคุณสามารถ เคลมได้ คุณสามารถ คืนได้ถูกไหมครับอ่าเขารวยมึงไม่ต้องห่วงนะครับเหมือนเราทำธุรกิจกับเจ้าสัว ซี พี เนาะ ถูกไหมครับ คุณต๊อดเบียร์สิงห์อย่างเงี้ยถูกไหมครับ เราลงทุนกับเขาเราก็ไม่กลัวครับ ถูกไหมครับเพราะ เขารวยไงครับ ถูกไหมครับไอ้ที่นะครับเราทำกันมาก็คือนะครับ นะครับรวยขับซุปเปอร์คาร์ถูกไหมครับ คนก็นะครับคนรวยก็ซื้ออ๋อเขารวยไม่เป็นไรหรอกนะซื้อไปก็ มีปัญหาก็คืนได้เพราะเขามีตังอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนาะแต่ถ้านะครับวันหนึ่งคุณมาบอกว่านะครับเป็นหนี้ห้าร้อยล้านนะครับแล้วจะขายพระอะไรอย่างเงี้ย นะครับจะขายพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความน่าเชื่อถือมันจะ เอ๊ะทันทีนะครับนะไอ้หนี้ห้าร้อยล้านก็ยังเคลียร์ไม่จบเลยเว้ยแล้วกูซื้อไปมันจะเป็นยังไงวะถ้ามีปัญหาขึ้นมานะครับกูจะไม่รวมไปอยู่ในห้าร้อยล้านนั่นหรอวะ ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ สมัยก่อนเนาะนะครับมีชื่อเสียงเนาะนะครับนะครับพระองค์เดียวกันนะครับความมีชื่อเสียงเรา นะครับ ขายได้หลัก แสนหลักล้านถูกไหมครับนะ ถูกไหมครับแต่ถ้า หมดนะครับ หมดชื่อเสียงเนาะเสื่อมเสื่อมแล้วกันนะครับนะ มันก็ตามจริงครับนะครับ ราคามันก็ต้องลงมาครับนะครับเพราะขายแพงมันไม่มีคนซื้อ นะครับ พี่พี่เชื่อไหมนะครับเซียนดังๆเนาะนะครับเซียนดังๆเนาะนะครับมาเล่นสมัยก่อนเนาะนะครับที่มีดราม่ากันมาเล่นหลวงปู่หงนะครับมาเล่นหลวงปู่หงอีกช่วงหนึ่งนะครับเนาะ มาเล่นหลวงปู่หงนะครับนะครับ มาเล่นหลวงปู่หงนะครับนะ คนเล่นหลวงปู่หงนะครับแล้วก็คือกลุ่มเซียนเล่นแล้วกันกลุ่มเล่นนะครับเล่นกันอยู่หลักร้อยนะครับ เซียนมาเล่นนะครับเนาะ ก็ขายได้หลักพันก็ขายได้ครับนะครับเพราะอะไรครับมีคนเชื่อ มีคนเชื่อมือเขามีคนเชื่อใจเขานะครับก็ประเด็นดราม่านี้ก็เซียนเขาก็ไม่ผิดครับเขาก็พูดมาว่านะครับเขาประกันชั้นหนึ่งเขาประกันชั้นดีคนเชื่อถือเขาอันนั้นก็ไม่ผิดครับนะแต่ถ้าวันหนึ่งมีห้าร้อยล้านนี้ขึ้นมาไอ้คำพูดเนี้ย นะครับถูกไหมครับ มันจะใช้ได้อยู่ไหม เออนะครับเนาะแล้วบอกว่าขายหมดเนี่ยนะครับก็ย้อนกลับไปว่าขายหมดก็ใช้หนี้หมดนะครับเนาะนะครับ นะครับ ชื่อเสียง มันเสื่อมแล้วเนาะพี่ๆนะมันเสื่อมแล้วคำพูดอะไรมันก็ นะครับ มันก็ใช้ไม่ได้นะครับอย่าว่าแต่ขายหมดนะครับเนาะใช้หนี้เลยครับนะครับขายก็ไม่ได้ราคา ถูกไหมครับเพราะคนไม่เชื่อถือ นะครับ คนไม่เชื่อถือไม่พอปัญหาคือจะขายได้หรือเปล่า นะครับต้องขายให้คนดูเป็น ถูกไหมครับเพราะว่านะครับเนาะเพราะว่าไอ้คำพูดที่ว่านะครับเนาะ คืนอะไรนะคืนได้คืนได้นะครับ มันก็จะมันก็จะย้อนแย้งกับไอ้ ที่เป็นหนี้อยู่ นะครับก็หนี้เก่าคุณยังไม่เคลียร์เลยไอ้คืนได้เข้าใจผมไหม นะครับมันเป็นหลักของเหตุและผลหมดนะครับเนาะนี่นะครับ นะครับมันก็คือเนาะ ผมไม่ได้ว่านะครับเนาะมัน มันเป็นหนี้กันเพราะอะไรนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างครับนะครับมันอยู่หลักของเหตุและผลเนาะนะครับมันอยู่บนหลักของเหตุและผลนะครับตามศาสนาพุทธนั่นแหละ นะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันก็ธรรมดาครับนะครับผมไม่รู้หรอกครับว่าเขาทำอะไรผมบ้างนะ นะครับหรือว่าไปพูดอะไรกับมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับวันหนึ่งเนาะนะครับ เมื่อกรรมนั้นนะครับเมื่อกรรมนั้นมัน มันให้ผลเนาะนะครับไม่ว่าจะดีหรือชั่วนะครับ มันก็เป็นไปตามนั้นแหละ นะครับพี่นะครับ ก็โอเคเนาะนะครับมาลงกล้องกันนะครับ เป็นตะกรุดโทนนะครับท่านนะครับหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับดูนะครับ เดี๋ยว ยาวนะเดี๋ยว ยาวกี่นิ้วนะครับเดี๋ยว อึ๊บนี่ชัวร์ให้ชัวร์ นี่ <laughs> เราต้องชัวร์นะครับห้านิ้วเออนี่ไง สุดยอดไปเลยนะครับตะกรุดโทนนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับเรามาลงกล้องกันนะครับเป็นตะกรุดโทนหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับยาวขนาดยาวห้านิ้วนะครับนี่นะครับก็เป็นนะครับเอกลักษณ์ท่านนะครับนะครับลายเกลียวนะครับนะ แล้วก็นะครับเจ้าของเก่าเขานะครับเนี่ย เขาลงรักปิดทองมาด้วยนะนะครับเป็นรัก สมัยใหม่นะครับรักอย่างเอ้หลัง รักหลังสองพันห้าร้อยนะครับจะเป็นรักดำนะครับนี่นี่นะครับแล้วก็ลงรักปิดทองนี่นะครับนี่นะ ก็นะครับหลวงพ่อสุดท่านเป็นเกจิยุคหลังนะสองห้า สองห้าสองหกครับท่านมรณภาพนะครับ ก็ดูความเก่าของโลหะนะครับ เก่าถึงยุคครับนะครับ เปรียบเทียบก็นะครับโลหะก็หลวงพ่อกวยกับหลวงพ่อทบยุคปลายอ่ะ เห็นไหมครับ ปอแก้วนะครับเนาะ ของท่านมีสร้างนะครับเนาะนะครับปอแก้วไนล่อนนะครับนะมีหมดครับนะครับเชือกอะไรตกปลาเอ็นไอเชือกไนล่อนเขียวอ่ะนะครับไอเอ็นแห่เอ็นอะไรเขานะครับดูความเก่านะครับผมนะ นี่เนาะเอ้ยนะ นี่ นี่นะครับนะจุ่มรักนะครับนี่นะจุ่มรักปิดทองนะเขาจุ่มเองนะพี่ แล้วก็มีธรรมชาติการใช้นะครับนะลู่หูลู่ตามแนวเชือกนะครับผมนะ เห็นไหมครับตรงที่นะครับนะตรงที่สัมผัสนะครับเห็นไหมครับรักก็หลุดนะมันเป็นธรรมดาครับนะครับตรงที่ในในร่อง รักไม่สัมผัสนะรักก็ยังอยู่นะครับมันเป็นธรรมชาติการใช้ที่นะครับนะมันคิดตามได้ครับพี่นะมันไม่ได้ ซับซ้อนวุ่นวายอะไรนะพี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับดูรักเก่า ไม่ได้นะนะ ก็โอเคเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ